สวัสดีครับ อยู่ผม NatKhammin Gaming ครับ กับเกม WWE SmackDown vs Raw ครับ ปี 2011 นะครับ กับซีรีส์ฮะ เอามาสดบทเป็น GM อีกเช่นเคยนะครับผมนะ และอีเวนต์นี้ครับจะเป็นนะศึกใหญ่ที่สุดของฝั่ง Monday Night Raw อย่าง Extreme Rules นั่นเองนะครับผมนะ ก็นี่ครับผมนะ นี่ฮะ เจ้าของแชมป์โลก World Heavyweight Champion ฮะ เดินทางมาถึงสนามเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ในวันนี้จะมาป้องกันแชมป์นะฮะ กับทางด้านของโคดี้โรสนะ Number One Contender นะฮะ ซึ่งจะเป็นอย่างไรก็รอดูกันได้นะครับผมนะ เอามาสดบทเป็น GM ของเราครับนะ ก็เป็นการเอานักมวยปล้ำ WWE AEW หรือสมาคมใดก็แล้วแต่ที่พอจะหาทำ template ได้นะ ก็จะมายำเนื้อเรื่องใหม่ๆ ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับผมนะ มาแมตช์แรกฮะเป็นการนะฮะ ชิงแชมป์ Intercontinental Champion นี่มาแล้วฮะ จากแคลิฟอร์เนียครับผู้ท้าชิงครับผมนะ นี่ครับผมนะบรอนสโตรแมน นี่บรอนสโตรแมนฮะ ออกมาแล้วนะ แมตช์นี้ฮะ ใช้กติกาพิเศษเป็น 2 นะฮะ best of 3 นั่นแหละนะฮะ ใครจับกด 2 ทีก่อนก็จะเป็นผู้ชนะในแมตช์นี้นะครับผมนะ นี่ครับบรอนสโตรแมนค่อยๆเดินมาอย่างช้าๆตามสไตล์แหละนะฮะ นี่บรอนนี้รู้สึกว่านะฮะถ้าในชีวิตจริงนี่แกจะ return กลับมาแล้วนะ แต่ว่าอาจจะยังไม่ได้ปล้ำไม่ได้อะไรนะฮะ นี่ครับผมบรอนสโตรแมนนะ เหมือนมีข่าวว่าจะไปอยู่กลุ่ม Wyatt Sicks นะ แต่ไปไปมาๆนี่แกบอกนะ โอ้แกก็คงอยากจะ return กลับมาให้ไวแหละนะฮะ ก็เลยนะ return มาเลยละกันนะ แต่ว่าน่าจะยังไม่ได้ปล้ำยังไม่ได้อะไรเท่าไหร่นะฮะสำหรับโกนบรอนสโตแมนนะ ส่วนในเอามาสดของเราครับนะ แกนี่เป็น number one contender จากการชนะ Battle Royale 6 คนมาได้นะฮะ เพื่อหานะ number one contender สู่แชมป์อินเตอร์เนี่ยแหละนะฮะ ซึ่งบรอนสโตแมนครับผมนะ สามารถปราบวลาดิเมียร์คอสลอฟไปได้เป็นคนสุดท้ายนะฮะ ในบรอนสโตแมนฮะบรอนนะแกจะต้องวากสักนิดนึงนะฮะ ตามสไตล์แกแหละนะ นี่บรอนสโตแมนฮะ วันนี้จะมากระทืบนะ ท่านนายพลกุนเทอร์นะ นี่ครับผมนะ จะมาเอาแชมป์อินเตอร์ได้หรือเปล่าต้องถามคนนี้ก่อนเลยฮะ นี่มาแล้ว
And his opponent,
กุนเทอร์
Australia,
จากออสเตรียนะฮะ นี่ครับผม เจ้าของแชมป์ Intercontinental Champion ฮะ กุนเทอ The Ring General กุนเทอร์ฮะ ออกมาแล้วนะไม่ครับผมนะ ในเอามาสดบทเป็น GM ของเราแกเป็นคนเดียวเท่านั้นนะที่ยังถือแชมป์อยู่นะ เรียกว่ายังครองแชมป์ได้อยู่ยังไม่เสียให้ใครทั้งนั้นแหละนะฮะเพราะปกติแล้วแกนี่โอ้โหนะแชมป์อื่นนี่คือเสียกันเป็นว่าเล่นนะฮะมีแค่แกคนเดียวเท่านั้นที่ยังไม่เสียแชมป์ให้ใครนะ นี่ครับผมปราบมาเกือบแชมป์โลกเกือบทุกคนมาแล้วนะ ไม่ทำให้เล่นไปนะกุนเทอร์ฮะ โดนสามเส้าแกก็ยังแบบยัง steal แชมป์มาได้อยู่นะฮะ มาดูกันดีกว่าในแมตช์นี้กติกา Best of 3 นะ อย่างที่บอกไปครับนะ 2 ใน 3 ฮะ ใครจับกด 2 ทีก่อนก็จะเป็นผู้ชนะไปนะครับผมนะ ในแมตช์นี้นะ นี่ครับผม Intercontinental Championship ฮะ นะ นี่ครับจะเป็นอย่างไรรอดูรอติดตามกันได้นะ ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ฮะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเรา NatKhammin Gaming กันด้วยนะครับ บรอนสโตแมนฮะเจอกับ กุนเทอร์จะเป็นอย่างไรรอดูรอติดตามกันได้ หลังโฆษณากันสักแป๊บเดี๋ยวกลับมาครับผม เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรา NatKhammin Gaming อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทั้งหมดไว้ เพื่อที่จะไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรานะครับ ช่อง NatKhammin Gaming มีทั้ง Facebook Fanpage และ TikTok ไว้ให้ติดตามแล้วนะครับ อย่าลืมไปติดตามกันด้วยนะ มาลุยกันดีกว่าครับแมตช์นี้นะ อาจจะไม่ได้ดู extreme อะไรเท่าไหร่ตามชื่อศึกนะ แต่ว่านะก็ถือว่าเอา2ใน3นะ ก็ต้องวัดฝีมือคุณเรียกว่าความอึดอยู่พอสมควรอยู่เหมือนกันนะ กุนเทอร์เองนี่ยังแทบจะไม่ค่อยเจอกติกาพิเศษอะไรเท่าไหร่นะฮะการเจอกันเนี่ยมานี่เจอกับบรอนสโตแมนปีศาจร้าย Belly to belly overhead suplex ไปก่อน โดยกุนเทอร์เหยียบหยามฮะเหยียบหยามศักดิ์ศรีฮะกระเอ้ยจะทิ้งศอกฮะ ยังไงกุนเทอร์นี่ดูตัวจะไม่ค่อยสูงเท่าไหร่นะเท่าบรอนนะฮะ back body drop เสยร่วงไป มากุนเทอร์มานี่จับมาใส่เจอแม่น suplex อีกโอ้โห เฮ้ยมาถึงกุนเทอร์ก็ใส่โหดเลยเฮ้ย เปิดโหมด The Ring General ฮะนี่จังหวะนี้มานี่ลากศพขึ้นมา clothesline ร่วงไปก่อนกระทืบซ้ำบรอนบอกขอเอาคืนบ้างสิเฮ้ยโอ้โห มึงนี่ ฮะจะเล่นอยู่ฝั่งเดียวงั้นเรื่องมาจับ Vertical Facebuster Suplex ลงไปฮะ โดยบรอนสโตแมนเอา กุนเทอร์บอกไม่ไม่ไม่จะตบเหรอฮะ ยังไง clothesline ร่วงไปเลย The Ring General ผู้นี้ฮะนี่ ก็ในชีวิตจริงนี่แกจะไปชิง King of the Ring นะเออนะฮะ ไม่รู้ใช่หรือเปล่านะ เพราะว่าเออผมนี่อัดนะ ผมนี่อัดหลังในส่วนของอัดก่อนหน้าที่ King of the Ring ฝั่งรอนะจะหาคนที่จะมาเป็น King นะเออ ก็ต้องรอดูกันครับว่ากุนเทอร์หรือเจอูโซนะ แต่ถ้าให้เดาก็น่าจะเป็นกุนเทอร์แหละนะฮะ เออ นะ ก็ต้องรอดูกันว่าจะเป็นอย่างไรนะ หรืออาจจะเป็นเจอูโซก็ได้นะ เออจะเป็นคิงเจก็ได้นะ เออ เอ้ย มันฟังดูแปลกๆนะ เออ นะฮะ มาดูกันดีกว่าในแมตช์ของเรากันดีกว่านะครับผมมา German suplex อีกแล้ว โอ้โห นักมวยปล้ำสายโอสคูนะสำหรับกุนเทอร์นะ คือเน้นสมจริงสมจังอ่ะท่าเธออะไรไม่ต้องเยอะมากเท่าไหร่ครับ แต่แกนี่เน้นหนักนะ เน้นหนักเน้นรุนแรงเข้าว่านะสำหรับกุนเทอร์ครับผมนะ ส่วนบรอนนี้ไม่ต้องพูดถึงฮะ Powerhouse แบบเต็มแบบเต็มๆเลยนะ มาทิ้งศอกลงไปก่อนโดยกุนเทอร์กระทืบซ้ำหลบมา มานี่ตุยหนึ่งทีกุนเทอร์มานี่เอาผลักร่วงไปเลยเบรียวลงไป ลากศพขึ้นมา มานี่ เฮ้ยบรอนบอกเมื่อกี้จะใส่ท่า clothesline หลบมาได้ มานี่เอาเตะข้อพับคืนเหมือนกัน ยังไงมานี่เอาเหวียงไป เออ ออกไปนอกเวทีก่อนมา ขอพักฟื้นพลังซะก่อนนะเออ clothesline ร่วงเวทีไปเลยบรอนเออ นี่เป็นไงล่ะ เออ บรอนบอกนี่ มาขอตะโกนซะหน่อยนะกุนเทอร์ กุนเทอร์บอกเอ้ย เอาไงดีวะฮะ ปีศาจตัวนี้นี่มันแข็งแกร่งซะเหลือเกินนะ นี่บรอนเอ้ยบรอนนี่วากใหญ่เลย ยังไงจังหวะนี้กุนเทอร์ไม่วากใหญ่เลยเฮ้ยโอ้โหกุนเทอร์บอกอ่ะขึ้นมาก่อนก็ได้กรรมการนับห้าแล้วตุยหนึ่งที ยังไงจังหวะนี้บรอนจับเลยละกันฮะมานี่ ใส่เอาไม่ได้โดน reverse DDT กลับฮะโดยกุนเทอร์ เฮ้ยจะใส่ท่าไม่ตายงั้นหรือฮะมานี่เตะหนึ่งทีก่อน running dropkick ลงไปครับ โดยทางด้านของกุนเทอร์เอาผลักก่อน บรอนเมื่อกี้เหมือนจะมี finisher นะ แต่หายไปแล้วฮะ เออ โดน reverse มาได้มานี่ headbutt เข้ากลางท้ายทอยฮะ บรอนสโตแมนนี่แชมป์โลกนะ น่าจะสมัยเดียวนะสำหรับบรอนนะฮะ เออ นะครับผมนะ จะเป็นแชมป์โลก World เป็น Universal นะ เออ นะฮะ เรียกว่าเป็นแชมป์ส้มหล่นแล้วกันนะ เพราะว่าตอนนั้นนี่จริงๆแล้วคือนะโกเบิร์กนะ จะต้องเจอกับโรมันเรนไงใน WrestleMania 36 นะฮะ แต่ว่าช่วงนั้นสถานการณ์โควิดมาพอดีนะ โรมันเองแกก็กลัวติดโควิดนะ ก็เลยแบบว่าเอาบรอนสโตแมนนะมาแทนแล้วกันนะ เออ แล้วก็ถือว่า2คืน 2 คืนการชิงแชมป์โลกนะฮะของฝั่ง ผู้ชายนะฮะ ก็เรียกว่าเป็นคู่ปิดนะฮะในคืนใน WrestleMania ครั้งนั้นนะ ก็ถือว่าแมตช์นี้จบไวกันทุกคู่เลยนะนะฮะแทบจะไม่ถึง 10 นาทีด้วยซ้ำนะ แมตช์ชิงแชมป์โลกนะไม่ว่าจะเป็นของ WWE ที่ดรูนะชนะบร็อกเลสเนอร์มาได้ส่วนโกเบิร์กนี่จะเจอกับทางด้านของบรอนสโตแมนแล้วก็แพ้นะอ้าวมานี่กูนเทอร์ตบหนึ่งทีมานี่อาเสียบข้าวล็อกเลยละการจับเป็น powerbomb ลงไปฮะเอ้ยบรอนบอกกู้ก็ขึ้นเหมือนกันว่าเฮ้ยมานี่ ยังไงเอาเหวียงกูนเทอร์ไป มานี่ทุบกุนเทอร์ร่วงไปก่อนโอ้โห เฮ้ยอุตส่าห์ขึ้นของขึ้นมาโอ้โห มาบรอนนะนี่ มานี่จะใส่ท่าโดน sidewalk slam ลงไปก่อน อ่ะมานี่จับลากศพขึ้นมากุนเทอร์ยังไงเอาบรอน finisher หมดปะโถเอ้ยมานี่โดน running dropkick ไปเลย แมตช์ผ่านไปแล้ว6 นาทีครับกุนเทอร์ใส่ powerbomb ไปแล้ว1 รอบนะโอ้ส่วนบรอนนี่ไม่ได้ใส่ finisher อะไรเลยมานี่จับอีกครั้งเจอ German suplex ไปก่อน อย่าลืมนะว่าแมตช์นี้นี่ต้องจับกด2 ทีนะถึงจะเป็นผู้ชนะนะครับผมนะ แต่ถ้ามีการจับกดกันคนละครั้งนะหรือว่าไม่มีการจับกดเลยนะจนครบหมดเวลา20 นาทีนะก็กุนเทอร์ยัง still แชมป์อยู่นะ นะครับผมมานี่บรอนสโตแมน ตบเอ้ยเตะหนึ่งทีก่อนมานี่มาเอาโดนเหวี่ยงไปอาจ turnbuckle ฮะกรรมการอย่าขวางกุนเทอร์บอก มานี่เสียบ Sleeper Hold ซะเลยเฮ้ย Sleeper Hold ยังไงปล่อยก่อนนะเดี๋ยวจะใส่ finisher แล้วมานี่โดน STO ลงไปฮะ clothesline STO ไปก่อนยังไงจังหวะนี้กูนเทอร์บอกเสียบข้าวล้อกัดเว้น powerbomb ลงไปเลย ยังไงจังหวะนี้ลากศพไม่ได้โดนถีบฮะบรอนบอกเฮ้ยกูสาชนะโรมันเรนมาได้นะ โอ้ยกูนี่คือปีศาจร้ายนะจะมาแพ้ The Ring General ผู้นี้ได้เยี่ยงไร มาโดนโอ้ย throwback ลงไปฮะหัวปากพื้น มายังไงเสียบเข้าล็อกไม่ได้โดนเหวี่ยงอัด turnbuckle จะปั๊ม มานี่เตะเสียบเข้าล็อกเลยใส่เป็นอะไร Batista Bomb ฮะ sit out powerbomb ลงไปฮะนี่สะใจเฮ้ยนะ The Ring General สะใจซะเหลือเกินเอา จะจับกดก็ยังไม่ได้ครับจังหวะนี้บรอนสโตแมน เฮ้ยปีศาจร้ายตัวนี้ไม่ให้จับกดกันง่ายๆหรอกนะ บรอนนี่ในเอามาสดของเรานี่แกนี่ชนะแชมป์โลกมาแล้วหนึ่งสมัยนะ เออทำไปเล่นไปนะ เออนะครับผมนะ ก็ต้องรอดูกันนะเออ ช่วงนี้นี่แกบอกแกมาเอาแชมป์รองก่อนก็ได้นะ แชมป์โลกเนี่ยเดี๋ยวค่อยไปเอาที่หลังก็ได้ เออ แต่ต้องรอดูกันว่าจะเป็นอย่างไรนะบรอนสโตแมนฮะ มาจะไหลกระแทกโดน small package โดยกุนเทอร์กรรมการนับเร็ว หนึ่ง สอง สามเรียบร้อยฮะโว้ยกุนเทอร์นำหนึ่งแต้มแล้ว โอ้โหกุนเทอร์เซเลยเฮ้ย โอ้ย small package ทีถึงก็เซเลยเหรออ้าวจับเลยใส่ Abomination ฮะ เป็น Fallaway Slam ลงไปฮะ ทุบหนึ่งทีก่อนกุนเทอร์ โดนบรอนสโตแมนทุบอีกครั้ง กระทืบสามกุนเทอร์ มานี่ โอ้โห โดนกดโดย small package หนึ่งทีอาวีออกไปลงเวทีไปเลย ไม่บรอนบอก บรอนเออบรอนบอกกูจะเอาแชมป์นะอินเตอร์นี่เออ ได้ข่าวว่ามึงยังไม่เสียแชมป์ให้ใครงั้นเหรอแต่กูจะเนี่ยแหละ เดี๋ยวกูจะเป็นคนแรกเนี่ยแหละที่จะปราบกุนเทอร์ให้ดูคอยดูเถอะนะ มาตุยหนึ่งทีก่อนกุนเทอร์บอกอะไรเอาเตะร่วงไปเลย โอ้ยบรอนสโตแมนโดนเตะร่วงไปเลยนี่กุนเทอร์เตะท่าซะหน่อยมาบรอนขึ้นเวทีมาก่อนเอาลง ลงมาทำไม ยังไงจังหวะนี้กรรมการนับสองแล้ว บรอนมี finisher นะเนี่ยเออไม่ใช้ฮะ บรอนบอกยังไม่ใช้หรอกนะ มาจะทำอะไรมา มานี่ clothesline ร่วงไปก่อน ทุบอีกครั้งหนึ่งกุนเทอร์ค่อยๆลุกมาอย่างช้าๆฮะ แม้จะผ่าน10นาทีเข้าไปแล้วนะเออกุนเทอร์ปั๊มโดนปั๊มโดยบรอนสโตแมนฮะเออไม่ลุกขึ้นมาเร็วๆฮะ ไม่ลุกใช่ไหมไม่ลุกใช่ไหมไม่ลุกใช่ไหมฮะเออนี่ทุบซะเลย มาคนละตบคนละตับแล้วตอนนี้นี่ต่อยฮะกุนเทอร์เตะเอายังไงจังหวะนี้มา chop เอ้ยโอ้ยเสียงดังฟังชัดเสียงดังฟังชัดเหรอฮะมานี่ beast wristlock มากุนเทอร์อ่ะเสียบอีกครั้งหนึ่งจับโยกฮะแบกแบกแบกฟอเป็น vertical facebuster suplex ลงไปหน้าฟาดพื้น เอาเข่ากระแทกหัว ทุบหนึ่งทีก่อน ยังไงจังหวะนี้จะต่อยไม่ได้มาโดน side headlock โดยกุนเทอร์กุนเทอร์อ่ะตบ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 ยับยับเลยจังหวะนี้เฮ้ยโอ้โหโอ้ยหน้าสั่นเลยแต่บรอนบอกไม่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 หือไม่อือนี่โอ้ยพลังพยายามจะใช้พลังปีศาจที่มีอยู่ทั้งหมดฮะ ตอนนี้บรอนสโตแมนเอ้ย Monster Among Us คู่นี้ฮะ จะชิง จะได้แชมป์อินเตอร์มาหรือเปล่าต้องรอดูกันมานี่จับยกแบกมา spinebuster ลงไปฮะ เป็น one hand spinebuster นะเมื่อสักครู่นี้ มานี่ตุยเอาไม่ได้ยังไง ตุยต่อยก่อนมานี่จับเสียบเข้าล็อกเลยละกัน ยังไงใส่โอ้ยไม่ได้กุนเทอร์ reverse อีกแล้ว กุนเทอร์ reverse เก่งเหลือเกิน โอ้โห จะใส่ท่าก็ไม่ได้ครับบรอนสโตแมน บรอนบอกโอ้โห ช่วงนี้นี่ป้อแป้ซะเหลือเกินอะผลักหนึ่งทีก่อน บรอนไม่มี finisher ฮะ เออไหลกระแทก ทุบเลยเข่ากระแทกหลังไปอีก แมตช์นี้นี่โอ้โห ต้องดูกันนะว่านะ ตอนนี้กุนเทอร์นำอยู่1แต้มนะ ถ้าได้จับกดอีกครั้งหนึ่งนะ กุนเทอร์ก็ยัง steal แชมป์ได้อยู่นะเออ แต่ถ้ากุนเทอร์นะฮะ เสียการโดนจับกดนะ ก็เอาแล้วโดน small package อีกครั้งหนึ่งกรรมการนับเร็วหนึ่งสอง อย่างได้แค่สองเอานับหนึ่งสอง สี่ได้แค่สองโอ้ยบรอนสโตแมนบอกไม่ไม่ไม่ให้โดนครั้งที่สองหรอกนะเออ แต่คราวนี้บรอนบอกเออ โอ้ขอ reverse บ้างมา ยังไงเหวี่ยงออกไปนอกเวที ตุยร่วงไปเลย เออ บรอนบอกกูเองก็เริ่มจะไม่ค่อยไหวเท่าไหร่แล้วนะมา มานี่เตรียมตัวจะใส่ finisher แล้ว ลุกขึ้นมาเร็วๆกุนเทอร์ฮะ อ่ะกรรมการก็นับไปเรื่อยๆครับผมนะ มานี่บรอนบอกเร็วๆเร็วๆฮะ ยังไงจังหวะนี้ มา ตบไม่ได้ต่อยเอาไม่ได้อีกมามานี่เอา ยังไงกุนเทอร์กุนเทอร์หันมาอาจารย์เอโดนทุบหลังเอ้ยโอ้บรอนกะจะใส่ finisher อยู่แล้ว Sleeper Hold เลยจังหวะนี้ยังไงกุนเทอร์ Sleeper Hold นอนไม่นอน นอนไม่นอน บรอนนอนไหมบรอนยังไม่นอนหรอกนะฮะ มานี่ยังไม่นอนหรอกมา มานี่เอาเสียบวิ่งไปมานี่ใส่เป็น shoulder tackle บ้างเอาแล้ว finisher ปะทะ finisher ฮะตอนนี้กุนเทอร์มานี่บรอนบอกมา ขอใส่บ้างละกัน Running Power Slam ลงไปเลย แล้วมาจับกดไหมไม่ไม่จับกดนะ เฮ้ย เป็น Running Power Slam แบบยังไม่ได้จับกดนะ มานี่อาลากศพกุนเทอร์มา จับกดเลยไหมยังอีก โอ้โห โดน STO ไปก่อน เฮ้ย7 นาทีสุดท้ายครับผมนะ กุนเทอร์นำอยู่1แต้มนะตอนนี้ฮะ มา มานี่ตบเลย ตบมา ตบตบเตะเตะอยู่อย่างนี้แหละตอนนี้ฮะ มา มานี่ มาอาหารหลังมาก่อน กุนเทอร์โดนจามศอก จามศอกฮะ โดยทางด้านของบรอนไหลกระแทกโดนศอกกลับอีกเออ เตะเข้ามาเสียบอีกครั้งหนึ่งคราวนี้เสียบยกขึ้นใส่ sit-out powerbomb อีกครั้งหนึ่งฮะ โดยบรอนสโตไอโดนกุนเทอร์ฮะ powerbomb ลงไปแล้วถีบยันไว้ก่อนโอ้ยบรอนบอกโอ้โหกูนี่พลิกกันใส่ท่าปันไปใส่ท่ากันมาฮะตอนนี้แล้วมา fallaway slam ลงไปฮะเออ เป็น fallaway slam ฮะ จังหวะนี้กุนเทอร์โอ้บรอนโดน clothesline มานี่มา Lariat เหรอฮะ ยังไงอ่ะพลิกศพมา มานี่จับยกเย้ยโดนศอกกลับเฉย แล้ว Sleeper Hold อีกแล้ว จังหวะนี้ Sleeper Hold ยังไงอ่ะบรอนเฮ้ยกุนเทอร์บอกนะ มันต้องปิดฉากด้วยท่าไม้ตายเท่านั้นนะ ในปีศาจตัวนี้เนี่ยฮะ ตบ มากุนเทอร์มาจับยกขึ้นเลยใส่เป็น powerbomb ฮะเฮ้ย The Ring General ฮะมานี่แล้วพลิกศพไม่ได้ฮะบรอน บรอนบอกยังไม่ยอมหรอกนะ มานี่เอาโดน small package อีกแล้ว กรรมการนับเร็ว หนึ่ง สอง สามเรียบร้อยเลย โอ้โห กว่าจะจบได้ครับเกมนี้ โอ้โห เรียกว่า โอ้ กลายเป็นว่ากุนเทอร์ฮะ ใช้2 small package ฮะ สามารถ steal แชมป์ได้อยู่นะฮะ Here is the winner and still the Intercontinental Champion Gunther The Ring General Gunther ฮะยัง steal แชมป์ได้อยู่ครับผมนะในแมตช์นี้นะ ไม่ครับผมกุนเทอร์ถึงกับสะใจเน่เป็นไงล่ะฮะในแชมป์มันยังอยู่กับฉันอยู่นะเข้าใจไหมฮะ ไม่ครับผมบรอนสโตแมนโอ้ยถึงกับ โอ้โดน powerbomb ไปหลายรอบอยู่เหมือนกันฮะกว่าที่บรอนนะจะสามารถ โอ้ แต่ว่าไม่ตายเพราะถ้าไม่ตายฮะ แต่ตายเพราะว่าโดน small package นะบรอนสโตแมน ก็ต้องรอดูกันว่าคู่นี้จะจบอย่างไรต่อไปนะครับผมนะ รอดูรอติดตามกันได้นะครับอ้าวทอดให้สัมภาษณ์กับเดอะฮาร์ดี้บอยครับ คุณรู้สึกอย่างไรครับว่าพวกคุณนี่จะต้องป้องกันแชมป์แบบไต่บันไดนะครับผมนะเฮ้ยฉันยังไม่รู้เลยว่าคู่ต่อสู้มันจะเป็นใครนะ แต่ฉันบอกไว้อย่างเดียวนะ พวกนายนะไม่มีทางเอาแชมป์โลกไปจากพวกเราได้แน่นอน ใช่ใช่ใช่นะเออแชมป์โลกนะ World Tag Team Champion ยังจะเป็นของพวกเรา The Hardy Boy อยู่นะ เข้าใจเปล่า เราก็ต้องรอดูกันครับว่าใน Extreme Rule ครั้งนี้พวกเขาจะ steal แชมป์ได้อยู่ไหมนะครับผมนะ โอ้โห เรียกว่า โอ้ก็ต้องรอดูกันต่อไปครับว่าจะเป็นอย่างไรนะสำหรับนะแมตช์ที่จะเกิดขึ้นนะครับผมใน Extreme Rule หลังจากนี้นะ แมตช์แรกฮะก็เป็นกุนเทอร์นะที่ steal แชมป์อินเตอร์ไปได้นะครับผมนะ ก็ต้องรอดูกันต่อไปครับว่าจะเป็นอย่างไรนะ ก็ใครที่ชื่นชอบซีรีส์เอามาสดบทเป็น GM ของเราในเกม WWE SmackDown vs Raw ปี 2011 นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเรา NatKhammin Gaming กันด้วยนะฮะ ซีรีส์นี้จะมาทุกวันศุกร์นะครับผมนะ เผื่อใครที่อยากดูนะฮะ เนื้อเรื่องนะครับผมต่างๆ สามารถดูกันได้ใน playlist ได้เลยนะครับผมนะ คลิปหน้าฮะจะเป็นแมตช์ระหว่างฮัลค์โฮแกนฮะฮอลลีวูดโฮแกนจะเจอกับสโตนโคลด์สตีฟออสตินนะซึ่งจะเป็นอย่างไรก็รอดูรอติดตามกันได้นะครับผม เจอกันใหม่ในคลิปหน้าฮะ คลิปหน้าจะเป็นคลิปเกี่ยวเกมอะไรมารอดูรอติดตามกันสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบายนะฮะ